I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ GamevenomTV หรือ GamevenomTV นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเกม Surgeon Simulator สองพันสิบสาม ฮะ อันที่สัญญาไว้ใน part ที่แล้ว ผมจะมาเล่นอันนี้ให้ดูฮะ บอกฮะ กระดูกกระเทาะยากมากฮะ ลองเล่นดูละ เริ่มกันเลยดีกว่าฮะ เดี๋ยวจะทำคลิปสอนลงฮะ เออ เออ เฮ้ยใครโทรมา ไม่สน เออใส่เข้าไป ใส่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 เออ ตาตาตาเตา มา นานหน่อยนะ อืม <coughs> โอ้ โอ้ยเพื่อน อื้อหืออื้อหืออื้อหือฟันดำมะเนี่ย อื้อหือ ปากก็เหม็น อื้อหือ ต้องเปิดตู้เย็นนะปึ๊บ เอ้ยโหตู้เย็นฟาดแขน เอาหัวใจอันใหญ่อะ อืออืออือมีแผ่นรองเมาส์นี่มันก็ไม่ดีนะเนี่ย อ่าเอาอันนี้มาเสียบกว่านี้นะ อย่างนี้นะ แล้วก็เอาไปชาร์จ เอา ชาร์จไม่ถึง เอาที่วางก่อน เอ้ย เอ้ยอย่าล่วง เออ <coughs> เราต้องมาปรับตรงนี้หมุน เออบังคับบังคับ ไปไหนแล้วเนี่ยเอาไปไหนแล้ว เอาหายไปแล้ว เอ้ยโหย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออแบบ ขึ้นคือลง เฮ้ยจับมันดีๆไม่ได้วะ เออ เครื่องโอ้โหอยู่นู่น อยู่ไหนแล้วเอาหายอีกอะ บังคับดีๆไม่ได้หรอวะ เอ้ย อื มอืม อันนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่า กลางพอดีเลยเนี่ย ก็เอาหัวใจมา หยิบดีๆ เอ้ย อืม ก็ไปชาร์จนะ โอ้ย ตูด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  โอ้ เหลือเหลือแค่กระเทาะพวกซี่โครงอะไรอย่างงี้ออกอะฮะ มันกระเทาะยากอะไม่อยากกระเทาะ อ้าวติด ไม่เคยกระเทาะได้ออกออกได้สักส่วนเลยอะจริง อ้าว นี่ไง เจอเจอเออเออเออ เออเอา เอ้ยออกมาดีๆไม่ได้วะ เอ้ยเออ แมน อืมพาพาพาอืม อืมอืมอืม ผมช่วยไหมเนี่ย เอ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงล่วงว้าว เฮ้ย อ่ะบินหนีแก โอ้ยเอานี่ออกไปก่อนนะฮะ อ่ะมาต่อ เฮ้ยขวาน เฮ้ยมีดของสปายนี่ว่ะเอามีดมา เอ้ย เอาขวานแหละ เอ้ย เออ ได้ละ โหดูมันถือดิ เฮ้ยมันจะยากอะไรเฮ้ยอย่าจอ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 อย่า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 โอ้โหเอา เฮ้ย เอ้ยมันเจาะแขนอีกแล้ว มาเบสบอลก็ได้วะ เอ้ยมันจำไม่ได้จำละ เฮ้ยยังไงอืมอืม อืม เอ้ยทำไมมัน โอ้ ทำไมมันชอบบินหนีกันวะ มันใช้มือแงะแล้วมั้ง อืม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  อืม เฮ้ย เฮ้ย อ่ะอ่ะดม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  ดมดมโอ้ยเหม็นมากเหม็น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 โอ้เหม็นจนอ้าปากเลยหืมจังมันจังมัน นี่โอ้ยนี่อันนี้มันคืออะไร เอาไปกระเทาะเออ มันไม่ ทำไมกระเทาะไม่ออกไม่เคยออกสักซี่หนึ่งเลย เฮ้ยอย่าร้อน หัวใจไปกระเทาะได้ไหมเนี่ย ครีมตัดเลย อืมอืมอืม อืมอืมอืม ตัดดีตัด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  เอาเอ้ยเรามือติดอะไร เออเนี่ยมีสปายก็มีทำไมไม่ใช้วะ โอ้ยเจ้าเอา หยิบดีๆไม่เป็นเหรอเฮ้ย เออ แกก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  อือ อืออืออือ โอ้ เฮ้ยทำอะไร แงะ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  ทุกคนจะต้องมาตายกับหมอไอหมอบ้าๆคนนี้นะ เอ้ย อ้าว เอา ไม่เอาแซนด์วิชไปกินก่อนวะ ไปเอาหัวใจเล็กไหม เอ้ย อ้าว ไม่ต้องก็ได้เอานี้ก็ได้ เอ้ยนิ้วติดนิ้วติดนิ้วนิ้วนิ้ว เออ เออเดี๋ยว ผมขอออกเกมแล้วไปทำคลิปสอนนะฮะงั้นคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับบายครับ